ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะ Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะ กับเมียฝรั่งคนจนนะคะ เมียฝรั่งคนจน ทำงานอะไรนะคะ วันๆไม่เห็นทำงานอะไรนะคะ เห็นแต่ ใช้ไปใช้มานะคะ มีคนถามมานะคะ วัน เห็นแต่ไปช้อปปิ้งนะคะเพื่อนเนาะเราก็เลยอยากจะมาอธิบายนะคะว่าเราทำอะไรนะคะ อยู่ที่นี่เรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะเพื่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆนะคะ พี่ปายก็จะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะเพื่อนเนาะ คนบางคนนะ การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนเนาะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนก็อยากให้ คิดนะคะว่าอย่ามองคนแต่แค่ภายนอกนะคะเพื่อนว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนการแต่งตัวการอะไรอย่างนี้การกินการอยู่นะคะเพื่อนอย่าไปมองเขาตรงจุดนั้นนะคะ เพื่อนเนาะทุกคนคือเรามีหน้าที่นะคะ พี่ไปบุรีรัมย์คนนี้นะคะ ก็มีงานทำนะคะเพื่อนเนาะ มีรายได้นะคะ มีรายได้จาก หน้าที่ที่ตัวเองทำอยู่นะคะเพื่อนก็คือ เป็น caring pension นะคะที่ได้จากคุณสามีนะคะcaring pension ก็คืออะไรก็คือรายได้ที่ สามีพี่ไปไม่สบายนะคะ สามีพี่ไปไม่สบายนะคะจำเป็นต้องมี carer นะคะ carer ก็คือผู้ดูแลนะคะ ผู้ดูแล ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนเนาะพี่ไปก็เป็น ทั้งเมียและก็ carer ก็เลยกิน pension กินเงินเดือนนะคะ เงินเดือนนี้มาจากไหนนะคะ จ่ายโดย รัฐบาลนะคะ จ่าย โดยรัฐบาลที่เขาจะ support ประชากรของเขานะคะเพื่อนเนาะคือพี่ไปที่ว่าไม่ได้ทำงานข้างนอกเหมือนคนอื่นนี่คือไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะเพื่อนก็เลยอยากจะมาอธิบายนิดนึงนะคะเพื่อน คำบางคำบางครั้งเราได้ยินมานะคะเพื่อนมันก็ไม่ค่อยจะแสลงหูสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนเนาะก็มีคนพูดมาว่า อยู่เกาะอะไรอย่างเงี้ยนั่นเพื่อนซึ่งก็ การอยู่เกาะของเราก็คือคุณสามีนะคะเราจำเป็นจะต้องอยู่เพราะว่าเนื่องจากเขาจะต้องการคนที่ดูแลนะคะเพื่อนเนาะ เพื่อนไม่ใช่ว่าเราอยู่เกาะเราไม่มีรายได้เรามีรายได้และพี่ไปก็มีงาน ส่วนตัวที่ทำเองด้วยนะคะเพื่อน ซึ่งก็เป็นงานนวดนะคะเพื่อนเนาะงานนวดแต่รับลูกค้าข้างนอกมานะเพื่อนแต่ว่าลูกค้าที่พี่ใบจะรับเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะในการที่เราจะมานวดลูกค้าในบ้านนะคะเพื่อนเนาะ พี่ใบมีงานประจำที่ตรงจุดนี้นะคะเพื่อนเห็นแต่ว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยไปเซลฟี่อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เวลาทำงานคือไม่ได้ถ่ายให้ดูในการทำงานก็เลยไม่มีคนรู้นะคะเพื่อนและก็มีการคอมเมนต์ อย่างนั้นอย่างนี้นั่นเพื่อนก็เลยแบบว่าอยากจะมาอธิบายให้เข้าใจนะคะ การใช้ชีวิตในต่างแดนแต่ละคนนะ แต่ละคนที่ บางคนต้องออกไปทำงานข้างนอกนะเพื่อน บางคนมีลูกแต่ก็ต้องเอาลูกไปฝากเขาเลี้ยงแล้วก็เพื่อจะไปทำงานข้างนอกนะเพื่อน แต่ว่าพี่ใบนี่ไม่มีลูกก็จริงแต่ก็สามีไม่สบายก็เลยต้องอยู่บ้านดูแลกันอยู่ที่บ้านเนี่ยไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันนะคะเพื่อนเนี่ย บ่าย 3 โมงเนี่ยก็ต้องออกไปอีกแล้วนะคะกับ หมอนัดนะคะ appointment นะคะ จะต้อง พาแกไป จะต้องเป็นคนขับรถ จะต้องเป็นคนช้อปปิ้งนะ เพื่อนๆสังเกตไหมเวลาช้อปปิ้งพี่ใบจะเห็นพี่ใบไปช้อปปิ้งคนเดียวนะคะเพื่อนเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครไปเป็นภาระเราไม่อยากให้แกไปนั่งรอในรถซึ่งทำให้มัน เราจะต้องรีบเร่งในการที่ช้อปปิ้งซึ่งพี่ใบเป็นคนที่ ชอบช้อปปิ้งในการเดินดูของใช่ไหมเราชอบผ่อนคลายกับการช้อปปิ้งก็เลยไม่ชอบให้ใครไปนั่งรอบนรถและเราจะต้องรีบ เดินเร็วๆนะคะซื้อนั่นซื้อนี่รีบรีบลนลานอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ไม่ชอบที่ตรงจุดนี้นะคะเพื่อนวันนี้เราก็เลยอยากจะมาอธิบายนะคะเห็นเนี่ยล่อนไปล่อนมานะคะ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยนะคะพี่ใบอายุ51แล้วนะคะเพื่อนเนาะ ถ้าจะมาให้ทำอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะให้ทำงานเยอะๆเหมือนสมัยก่อนนี่ มันไม่ได้แล้วอายุเราเยอะเราก็เตรียมที่จะ retire แล้วนะคะเพื่อนเนาะ เมื่อก่อนตอนสมัยอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์พี่ใบทำงานนวดเยอะนะนวดอยู่ในบ้านแบบนี้เป็นเจ้านายตัวเองนะเพื่อนไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะไม่อยากเป็นลูกน้องใครอีกแล้วนะเพื่อนๆก็คือนวดอยู่ที่บ้านแต่ว่ารับลูกค้าแบบไม่อั้นนะ ไม่มีวันว่างนวดตั้งแต่จันทร์ยันวันอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนแต่ที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่ไม่ใช่ เรารับ นานๆมีทีเดือนหนึ่ง3 คนอะไรอย่างนี้นั่นเพื่อนแต่ก็ไม่เดือดร้อนนะ3 คนก็ไม่เดือดร้อนนะคะเพื่อน นี่นะคะวันนี้เราก็มีโอกาสดีๆได้มาอธิบายนะคะให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเมียฝรั่งนะคะทุกคน แต่ละคนมีอาชีพต่างกันนะคะเพื่อนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนเนาะ ไม่ได้สบายทุกคนไปนะคะเวลา บางครั้งคนบางคนที่เราเห็นตาม YouTube บางคนที่โพสต์รูป โพสต์ รูปภาพสวยๆลงเฟซลงอะไร YouTube ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนบางคนโพสต์แต่สิ่งที่ ดีๆลงไปเนาะเพื่อนๆจะไม่เห็นทางด้าน background ของเขาว่าเขาทำอะไรนะคะ เพื่อนๆบางครั้งเขาก็ไม่ได้เห็นให้โชว์ให้คุณเห็นหมดว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนเนาะพี่ใบก็เช่นกันนะคะ ในด้านความลำบากความอะไรเนี่ยบางครั้งเราก็จะไม่โพสต์นะคะเราก็จะเก็บเป็นอะไรที่private นิดหนึ่งนะคะเพื่อนเนาะเราจะโชว์แต่ในสิ่งที่ดีๆและก็ สวยงามและก็สนุกสนานนะคะที่จะให้ FC ได้รับฟังนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอธิบายแล้วนะคะเพื่อนถ้าใครชอบอย่างไรนะคะอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจพี่ Bai Buriram ด้วยนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าชีวิตแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะถึงจะอยู่ต่างประเทศนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันนะคะเพื่อนเนาะความสุขความสะดวกสบายของแต่ละคนนะคะการดิ้นรนชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ